ไปดูเหตุการณ์ระทึกขวัญนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะอยู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งถือมีดแล้วก็ไล่ฟันพ่อค้าขายดอกไม้นะคะจนต้องวิ่งเข้าไปหลบในวัดค่ะ
นั่งลงนั่ง อยู่เฉยๆอย่าขัดขืนอยู่เฉยๆนอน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 เฉยๆเออนอนเฉย
อ้าวนอนเฉยๆนะคะนี่เป็นวินาทีที่ตำรวจสายตรวจสภ.พระนครศรีอยุธยาค่ะวิ่งเข้าไปชาร์จแล้วก็จับกุมตัวนายชาตรีอายุสามสิบเจ็ดปีภายในวัดแห่งหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์นะคะหลังก่อเหตุเอามีดไล่ฟันพ่อค้าขายดอกไม้ในวัดจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็หลบหนีมาซ่อนตัวอยู่บนระเบียงชั้นสองหน้ากุฏิร้างภายในวัดดังกล่าว พ่อค้าดอกไม้ที่ถูกฟันได้รับบาดเจ็บนะคะคือนายรุ่งชัยบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขายดอกไม้อยู่หน้าวัดอยู่ๆนายชาตรีก็ตรงเข้ามาขอเงินสามสิบบาทเขาไม่ให้ ทางนี้โมโหก็เลยเอามีดเนี่ยวิ่งไล่ฟันหลังกับแขนก็เลยวิ่งหนีสุดชีวิตเอาตัวรอดไปขอความช่วยเหลือจากคนในวัดนะคะและที่ผ่านมาเคยถูกนายชาตรีไล่ฟันแบบนี้มาแล้วสามครั้งค่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกส่วนนางสาวสมฤทัยแม่ค้าที่ขายของในวัดบอกว่าที่ผ่านมาก็เคยให้ของกินแล้วก็พูดคุยด้วยเป็นประจำสงสาร ไม่นึกไงว่าอยู่ๆจะมาไล่ฟันคนแบบนี้ชาวบ้านนักท่องเที่ยวแตกตื่นกันหมดแล้วล่าสุดนายชาตรีเนี่ยไปขโมยของในร้านด้วยเดี๋ยวจะไปแจ้งความเอาผิดเพิ่มวันนี้ตำรวจจับได้ก็ขอให้อย่าปล่อยตัวออกมา กลัวจะเกิดเหตุไม่คาดฝันแล้วเธอโมโหด้วยไงคะก็เลยเข้าไปต่อว่าผู้ก่อเหตุค่ะ
เมื่อวานมันมึงอยู่ในร้านมึงเป็นคนอยู่ในร้านมึงเอาของกูออกมาเล่นแล้วมึงก็ขโมยของกูออกมามึงทำเพื่ออะไรแล้วพี่ขอร้องอย่าปล่อย พี่ปล่อยออกมาก็เนี่ยเด็กก็เยอะเด็กมาเป็นกี่คนสิบกว่าคนมาถือมีดถืออะไรต่ออะไรต้องรอให้โดนฟันเด็กก่อนไหมล่ะพี่มันจะปล่อยออกไหม
เออนี่
เป็นฉากเป็นฉากเลย
ใช่เอาแต่ก็แต่ก็พูดถูกอ่ะเด็กเด็กอะไรก็เยอะอยู่ๆถือมีดมาแล้วมาไล่ฟันอย่างเงี้ยมันอันตรายกันหมดใช่ค่ะทีนี้จากการตรวจค้นนะคะในกระเป๋าของผู้ก่อเหตุค่ะเจออาวุธมีดยาวสองเล่มกับอุปกรณ์การเสพยาค่ะชาวบ้านบอกว่าคนนี้เขามีพฤติกรรมเสพยาบ้าแล้วบางทีก็หลอนถือมีดเดินไปเดินมาบริเวณด้านนอกวัดบางครั้งก็พกมีดเข้ามาในวัดด้วยชาวบ้านเองก็หวาดระแวงเบื้องต้นตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำนะคะตรวจหาสารเสพติดเพิ่มเติมส่วนการดำเนินคดีเดี๋ยวต้องรอให้พ่อค้าดอกไม้ที่ถูกฟันกับเจ้าของร้านที่ของถูกขโมยไปแจ้งความเพิ่มเติมนะคะก่อนที่จะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ